ยายแก้ม แกช่วยปิดประตูรถคันละ5,550,990ของฉัน แบบนี้เหรอ
เออขอโทษนะแก
นี่ยายทามี่ แกกล้าปิดประตูรถคันละ5 ล้านกว่าบาทของฉันแบบนี้ได้ไงอะฮะ นี่พวกแกเนี่ยช่วยถนอมรถออดี้ของฉันหน่อยนะ please
แหมแก รถแกแพงขนาดเนี้ยเขาคงไม่ทำประตูมาพังง่ายๆหรอกมั้ง
พวกแกเนี่ยคงจะชินกับการนั่งวินมอไซค์ที่จะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ละสิ นี่ยายทามี่ แค่กินชาเขียวเนี่ยแกสามารถทำให้มันเลอะมาโดน iPhone 15 2 TB ของฉันได้เลยเหรอฮะ
นี่จูแกต้องบอกขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ต้องบอกสิ ก็แกไม่มีปัญญาใช้นี่
ราคามันแพงขนาดนั้นเนี่ยแค่ชาเขียวหยดใส่อ่ะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ก็ไม่รู้แหละ เผื่อครั้งหน้าเนี่ยยายทำมี่มันทำให้มันเลอะยิ่งกว่านี้ทำยังไง
เออแก ฉันขอโทษ
งั้นคิดตังค์เลยนะ
หยุด เดี๋ยวน้ำพวกนี้เนี่ยฉันเป็นคนเลี้ยงเอง น้องจ้า คิปปินจ้า หลง หยิบกระเป๋ารุ่น limited ของฉันมาหน่อยสิ นี่ไอ้หลง แกกล้าวางกระเป๋าของฉันแรงขนาดนี้เลยเหรอ นี่มันของแท้นะ ถ้าหนังมันถลอกขึ้นมาจะทำไงฮะ แกจะรับผิดชอบได้เหรอ
พี่แก นี่กระเป๋าใบเนี้ยใบเป็นแสนเลยไม่ใช่หรอ
ฉันนั่ง first class เนี่ย บินไปฝรั่งเศสเนี่ย ก็เพราะกระเป๋าใบนี้เลยนะ
แล้วทำไมไม่บอกล่ะ ว่าราคาตั๋วเครื่องบินอะซื้อไปเท่าไหร่
บินบ่อยอ่ะ แล้วก็บินหลายสายการบินด้วยจำไม่ได้หรอกว่าราคามันเท่าไหร่ ตรงนี้ก็สวย น่าจะเข้ากันตรงนี้นะเนี่ย อ่ะ ที่รักกลับมาแล้วเหรอที่รักดูนี่สิโซอยากได้แหวนอ่ะขอแหวนเพชรนะ ขอชูสัก3 กะรัตอะมาประดับนิ้ว ที่รักซื้อให้เขาหน่อยสิ ราคาก็ไม่แพงนะ ก็ค่า2,000,087 บาทอะ
อืมรู้แล้วว่าอยากได้บอกแค่ราคาก็พอไหมไม่เห็นต้องบอกถึงขนาดนั้นเลย
ก็กลัวว่าที่รักจะไม่รู้ไงคะว่าเขาอยากได้แบบไหนอ่ะ ที่รักซื้อให้เขาหน่อยนะ
อืมอืมเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูนะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เดี๋ยว ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะวันนี้เหนื่อยมากเลย
อีกัน ใจดีแน่ เน่อีกัน แกใช่ไหมที่เป็นเมียน้อยผัวฉันอะ
ใช่ แล้วจะทำไม
หืม ระวังนะแกจะโดนรองเท้าข้างละ 88,888 บาทเนี่ยตบหน้าแกให้แหกเลย
จูใจเย็นๆก่อนนะ อีบ้านี่เป็นอะไรเนี่ย มาพูดราคาของทำไม
แกจะได้รู้ไง ของแกเนี่ยคู่ละ80 บาทละสิฮะตามตลาดนัดอะ เนาะ ดูเสื้อผ้าที่แต่งตัวมาสิ เสื้อมือสองตามตลาดนัดใช่ไหม อย่างแกเนี่ยจะเอาอะไรมาสู้ฉันแกดูเสื้อผ้าฉันสิ เสื้อฉันเนี่ยมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ละตัวเนี่ยหลายแสนแล้วนะ มีไม่กี่ตัวบนโลกใบนี้
โห ถามจริง นี่เพิ่งเคยรวยเหรอเนี่ย
ถ้าจะบอกราคาของสักขนาดเนี้ยทำไมไม่บอกด้วยล่ะว่าชุดชั้นในที่แกกำลังใส่อยู่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่
ยังไงก็แพงกว่าที่แกใส่อยู่แล้วกันนะ
หืมรวยยังไงมันก็เป็นเงินของผัวแกทั้งนั้นแหละ
ก็เพราะผัวฉันรวยไงแกก็เลยอยากจะเป็นเมียน้อยของผัวฉันนะ ฉันไม่ทนละแกถ่ายคลิปวิดีโอให้ฉันด้วย นั่นนี่เลยนะ
อีบ้าเนี่ย มันตบฉันใช่ไหม
เป็นไงเจ็บมากไหม
เจ็บสิถามได้
นี่แกเนี่ยแต่งตัวแพงซะเปล่าแต่ทำตัวไม่แพงเลยอะ ตบกับเขาเป็นเด็กๆไปได้
ฉันต้องตบสั่งสอนมันเลยสิมันถึงจะได้รู้รสชาติของแหวนราคา 2,800,064 บาทของฉันไงว่ามันเป็นยังไง
พอได้ละ นี่แกจะบอกราคาของของแกทุกชิ้นเลยเหรอ
แน่นอนสิฉันเนี่ยอยากให้มันรับรู้ นี่และอีกอย่างนะมันเกือบทำสร้อยราคา 4,890,000 ของฉันพังอ่ะเกือบขาดไปเลยอ่ะ
นี่แก แล้วไปตบกับเขาเนี่ยค่ารักษาเท่าไหร่ล่ะยะ
ก็กะว่าจะเข้าคอร์สทำหน้าสัก มูลค่าสัก8 หลักอ่ะ
โอ๊ยพอได้แล้ว
ปล่อยด้วยปล่อย ที่รักช่วยผมด้วย
นี่คุณตำรวจคะนี่มาอะไรกันคะ
สามีของคุณถูกจับข้อหาฟอกเงินครับ
ไม่จริงอ่ะ
จริงครับ ทางเราต้องขอยึดทรัพย์ของพวกคุณทั้งหมด มูลค่า 1,255 ล้านบาทครับ
ปล่อยด้วยปล่อยกู ไอ้
หมดกัน มูลค่าทรัพย์สิน 1,255 ล้านบาทของฉัน
นี่โจของทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ของแกซะหน่อยเป็นของแฟนแกที่ไปโกงคนอื่นเข้ามาต่างหาก
นี่แก ดีแค่ไหนละที่แกไม่โดนไปด้วยเนี่ย
แต่ว่าฉันเนี่ยยังใช้ชีวิตคนรวยไม่คุ้มเลยอะ
นี่ ต่อไปอ่ะแกต้องรู้จักปรับตัวด้วยนะ รวยได้ก็จนได้เหมือนกัน
พี่จะว่าไปอ่ะ แกก็ปรับตัวไวเหมือนกันนะเนี่ย นี่เสื้อผ้าที่ใส่อยู่อ่ะมือสองใช่ปะ
ส่วนรองเท้า ก็เป็นรองเท้าแตะธรรมดา
เออส่วนเครื่องสำอางเนี่ยก็เป็นของตลาดนัดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแกไม่มีเงินใช้แล้วละสิ
นี่แก ต่อไปอ่ะแกก็ไปนั่งวินกับฉันได้นะ
เออจริงสิต่อไปนี้เนี่ยแกก็สามารถไปนั่งกินข้าวข้างทางพร้อมพวกเราได้แล้วดิ
เอ้า แกไปไหนอ่ะ ไปนั่งวินเหรอ รอด้วยดิ
รอด้วย